มาสุ่งข่าวพิ้อบ่นที่หลายรูัตกานตั้งของการเสียนปลายรอยจังใหยาเนวที่สิบเก้าหุนชีวิปีคริสสอศเห่งสาวศีค่ะเมื่อแราเขาขอบกันลองเนจับมันขี้อนั้นก็มึงได้อันติดดังเล่าไก่ปางสร้างแล่มึงขีย่าเดียวขี่เขาอุกันหลาดกันว่า เดี๋ยวโมมือดังอาตุยาไมนลงไหลเสียเพียวมวยกัรล่างนาาลินอันจุงก่อการให้เขาขุบซิมเอาในมือของตระบัดซึกมาเขาวจะไม่ขี่เขาอุบกันจอมนีดจักแล่ลาบจิน่เตกระดี๊เตกะลีเฮาขามาทัสังให้หันลึกๆว่าจองตีเป็นกว่าไรนี่เงาลายใน พี่น,อน้องบันแหนก่กันไปโกกังก่อเป็นขี่จ้องใต้ตาห่กขี่ห่มมือมาสิได้เพียวโกกังเจยียนจ้าจอมหลองนี่ปอ่องอ้ำเ,เล็บอ่องแลอ้ำเล็บเป็นไรดีกูก็บ่อธิบายซินั่นเวกะเดี๋ยวห่มมือมาสิมไมด้เพียวแบบจุ๋มใหม่ห่มตางงเก๋อขานขีข่นี่จ้าเป็นนิ่มซื้อใน ใครเป็นไล่ก็ได้เป็นว้ยขอเลยจะซื้มาเลยขี่ดีมีจิงหวะยาวก็อรอกเล่นอันนั้นอันนั้นขี่ดีลบบ่เมือ่อนัโอกามเขาได้ปันเขาอยู่ดีเล่าไก่สู้ตทไรมากมันวันนาดินขึ้นตอวเวยติีมเลยจะไล่สิ้เลผิวติดตันนจากเดี๋ยิาายในให้มันสุกวยกา anh đi đây kêu bên này chung ta nó đến mai đà không đào không kiểu lệ kháng chỉ kỳ khấu này sáng qua biến quả lại thì này gọi thế là chung con dưới này bố khay vì nó là phải nơi phải lớn nầu vèm bầm bỏ mà lớn thôn sĩ đất này đến, November, mà, đến là xem ปลเลี้ยเลิ้ยงนี่เหมาะกับที่ชาหวที่ว่าเดือนเมษายนยุโรเือที่นี้ในขนางสองสามเดือนนี่ตีปัดเพียวกลางลำนี่จะแบนๆจะนี่ให้มันเข้มเดียบดีงามเอาไว้พอเปลี่ยนวัวเลยวัอนี่ชุ่มกำลองจะี่อมว่าอันนี้เช็ดมากน่กตีได้ซุ่มวัวหลาย ทีไรตายกว่าลุงลุงอ่าไรน้ำต้นความดีอีสังเอาความปูความปลาแบบนี้ยไม่ได้เวียนกว่าเท่าไหร่ปีนอ่นอะไรดอกนั้นใบพุ่ง,าางตาพุ่งจมูกนอนฝันมองหันเมืองเราเดียวก่อนขอเทไรปีนี้นั่นก็เหมือนตาพุ่งจมูกนอนลึกหนัอยสิแด้เอานอนความปูความปลาเอานอนหลับเป็นปีนี้ร้อยเทไรย์ เมืองเฮาเออเหมือนคนนอนฝันหันยาวกอดตัวดอกลับปีดอนอะไรวะคนโตพ่ายกอดีเทียนห้าตีห้าป่อย่ำพาเขาควายพอเป็นพ่ายโจก,กากูก็เลยขู่ว่าโจก,กามันอยู่ในมือมันพอเป็นคนเล่นล็อกไก่โตกันชื้อในนี่ก็ได้ขู่เอาไว้

คนหมานคนมืองดิ้มสุดมากก็ตีไรเรียงหมอกเิ้งปีปากปีเป็นเสิไรไปอยู่ดีร้อยลงน้ำสันห่าไอยู่น้ำวนร้ยห้าเนี่ยมันเดีวกว่าไลเนะี่ยปีนองเว่าป้าเขาขาดด้วยเนปอนของเนะี่ยอ่ำจะว่าของเด่น,นพราะกลัู้เลยที่ว่าอ่เขาติดก,กันเดียงเลลองตีมันได่หมากาองท่อเนียงม,มันมีเรีนตายเถอะว่า้อง,งกันก็นั้น เฮียงสึกเฮียงตึกซึกไปนินซึกเฮอ่มินเยอะก็ผายตับโรนกูจิบหลกมองมันหัางเฮี้ยไม่ได้ึุน,นดีของจุฬาไทยเหมือนลังต่างญานฮ่าเบืองใหญ่ฮ่าเกษีฮ่าเบืองถึงเขาหัางเฮียไม่ได้เลยหนิงเจียนดูจู่คอนเฮียงีในเสื้ขข้นตัง้งหอกเออที่เนี่ย เนื้อดินก็มาเนื้อการหาก็มาตับโดนพลันคงเม่ยงมีน้ำก็สมดีมาเพราเดือนนั้น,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 พ,นพี่ดาวจะเอาคือมึงสันไว้ทางเรียกต้าหน่อเลื้อนไม้พุ่งต้าพุ่งเกี่ยวเขาเต้นแ้นเก่าคุยกัอยู่เดีย่ยนี้จุ่มลูกพื้นในตีโตสุเลยอาจุยยานป้องกันได้มึงนั่นมึงไหนอันเวลาดีเสียไปได้หันเดือนนั้นอันจะว่าอยู่ภายบ้านฮะอ้วนทัศน์สังเดียอยู่กลางกลางเดี๋ยได้วยข้าวผึ้ง bởi vì gần chùa kiếp kiếp chùa cam, được mê lâm đệ, đệ, bác khao khừng hoài, sắm đế hết hụi, hàng lễ cầm trại, đã đến uổng vạn bên qua là gì ha? Tận tần bùng bùng vào bên giờ vào mương cây quảy hẹn สำเลยกว่าง่ายๆรอดๆแล้วๆกว้างขอางยังนงเนี่มันตีหันอยู่หันี่มีอยู่นี่ปีนั้นเลมันเปลี่ยนเลเรื่องสุนมาได้เจะเนีเขาเต็มันนั่เมียงเมาหมิ่นเขาขอภัยมาสิบตายสิบมาสาวตายสาวมาหัวเหวี่ยงก็ตายหัวเหวี่ยงทำมาไม่ตายฮะอาตุยามันก็พร้อมนาตายอย่างมันก็ตายไปมือน oida man tai au man lai kho di u pung tho ngam lai ching pin hin ma mung su kwa mu na yi dai a ma lai khara hop city mung pai ti dai le te dang ni pun da ma na yi sang le ki fai tiu le paw ma pan ti dang ku ji lu long ma paw man khai ban paw thu pui ga khai ban ha ja yang mi na ai ae di nai mi da ha le khaw lam na kin ข,าย,า,ข,า,ยา,ยขายบันมัน่กุ้ยกรขายบันจุ่งต่กองนตาดีริบล้ำรวยผิวมวยจุ่งก่ำกองขายบรรนมิหนังไหลกุ้ยกรมขายบรรปองจุปองจุวันหองไหนหรือเสีมุงมองเลเปิดวันลูบวันซุ่มใลวันปวยตีนีสซ้าปีนั้นออยหละหวยดีจะหัก พียนยินนะกเจ้าคือเมืองใดต,ตวเยวเนี่ยลองตีมันในคาเหอูจุ่มในอองตีมันแหลที่วันทีาาเนนเเเเ่เมืองไหนวิการในการทัสสัลองตีเปล่งเปลียนเข้าถึงวันดังนั้นต่ในตีไรอุบเลยฝเลยเมืองหงมุมันาเขาขาด้วยรงห็อเต่อสู่ซึมม่มันไปนี่แหละเหอคูดินตีหนอะเมื่อหลังจุ้มแอรกีคู่ขเขียววังให้ อันกวรใดเอาข่าวเข้ามาสิไตกับผมเด็ดซื้อไดกำกวมสางเหลาสิไตเฮ็ดขุนกุ้นมือซื้ไตย้อนกินข้าวสารเมฆห่างนางใหม่คุนอรวัรณนั่นนหะสิไตโคเขียวแน่ปีกสม่ากำกอยสางเหลากำกอยขึ้นน้องหาเก็บผนที่กัางที่เหงืวันนั้นมาเนี่ลองเต้มันมันกลัวว่าปอดของในเด็กกลวยขึ้นตต ป้อนของในเด่นเป็ดลยมานเนี่ยมันหัวจ้ะมันหูเขียวเนี่ยวางมิ้วมิ้วเนี่ยมันตัวเดียดอันมันเป็ยกินคนเมืองที่ไหนอเจลองนี้เฮาห้องอะพมีคนเมนี่ยเกินคนเมอมันหัวเว้ยมันต่างใจเฮ็ดต่างใจให้มีเยนาคนเมืองเนี่ยยู่้เขียววันให้ใครกว่าเนื้อล็อกอันสื่อเทียนอ่อนเฮ็ดมากินข้าวซุ้มข้าวในท่าหกสิบปีไป tí đó có nghĩa là vậy khô khiếu này cho mặt hồ khu mặt tăng chạy sẽ bao giờ làm miền ẩm hù này biến mặt tăng chạy hết đấy chú hai này biến đấy mặt tăng chạy cao hơn giá hoàn giá hơn mặt hù à liên suốt mà này mà để phiêu mũi làm khen đẹp สิบเสียนั่นก็คเขียววัดไทยสิบได้เฮาขาดอเดียวเฮียงซึ่เนะสเเด็มาอยู่ขึ้นสาบวิงกูดีมันจะอยู่นว่งนะสาบวิงเนเรงมาเดีมาอยู่มาในปมาอยู่น้งนกวิ่งสิบเสีนันคูกเขียวก็เดียวมาด<น>ังเสียนีฮ่าสีปอฮ่เจาะมี่านมาวางวันจีเรผายอุปบผายเก็บขอนเทา้าเนี่ยเขาเลยึงไล่ในสิบกว่าเอาได้ขนาดพี่นอ้อ doàn hàng, hàng này thì đoàn lắc linh măng khảo bảng bây giờ mình măng lắc linh mình cố trái cố phải cố măng, áo ngay ngay. Câu này mình để chụp hình măng gom đây chết chung, chết chung này vừa áo măng hiện bằng đằng xe, co bít กูบอกเลตังนันเนี่ยเมือนเมื่อย right ู่ห huh? right. right? ้าเสียม right? ีห yeah. ้าชิล่ามายไหมห้าสันโดษสามจอมมีห้าเนี่ยมันเขียมเป็นหนนักปอกป้อมเลยกับได้พี่้างดาวคือมึงสรยห้าหบาทโคเขียวลังหลังมาเนี่ยก็จังเฉียนอีเขาเาเลื่อนเขาใส่ป้อมันเป๋เฉียนเขามือแล้วปุ๊บโคเขียวดีเสียมปอมป้อมยิ่งมันด้วยนะดีเสียมปลายลาเลยนะพักขยุ่งก็ยุ่งอามยุ่งก็่เป็นสังหน้า Cô màn bê màn này cô Kiều khuyên mắc Màn màn này khiến đẹp Cô Kiều giọng em mà vang khoản vang Bờ ụp bờ văn nóng nao để kiếp khoản Em mà sáng lạo chẳng ngầm Quê gà Mờn kia cô càng lịp lắm đuôi sức mạnh หมายหลักหนึ่งสุดของเจ็ตโอเปอเรชันมันก็ปฏิบัติการพิเศษเขาตบที่ไหนโคเขียวในเมื่อนทเจ้าน้อยมาเขาอ,าขาอาขาันพยายามเป็นจุ่มเดียวอันก่อนมีดึงที่ยังหักดูกูไดใช่ามมาหไหมปลายมอปลายเมีเ่ยงขามาระวัางหายเขีเมื่อบนโตกะกู้ารเฉลี่ยทำบันม,นมานาันในซิมไร้เส้นใดในพี่ดาวน์หลายหายกูว่าจุ่มโคเขียววาา่างให้ในเคียงขาสัญญาบีบอัดประหลัดเมียงสั้ Nha giảm mượn với ừ, con rổ hồn Ơ, ngủ Nè, quên Mới lúc đấy Cô Kiều có của... Khóa viên, khóa viên kì bằng, kì biển Úp tổ mắt Bởi vì khu rong mắt, mắt của mừng khỉ Bởi vì mừng mắt đầy khớng, mắt như thế này nịt đột khứ này Nhiệt thúy cậu, của... chú mắt hay chạy ở sức mặt Ở bên ăn xếp bằng, đứt bỏ Cái này cũng bắt lòng Sức đại học khác của cô Kiều đẹp มันหมอดูรลดอันนี้มาอ้ามมั้ยนะในมาละพอมีนีก็เลยพอเป็นข่าวล่องที่อันว่าในข่าวดัง3เดือน November December แย,ย้วก็ January บอกว่าเดือนพนศิกยน12เยีอยมเดือนที่หนึ่งอันนี้เอี๋ยมืออาตุยามันบอกว่าปันลองขมืออาตุยามันขี่ปันรองขมือ มันแค่เอาหมากลุงเย่ยมมากลุงปล่อยสั็จเพียวม่ใช่ี่คีดวปัญญาสิได้กว่าล้ลาจุมโกกันหายล้วมดีจแบบนี้เชนี้พอมันปิด่นลองที่วนไหนตาคงจบตีกว่าปอดีละตีมาหัวเราเมึงยากฮะไม่ยอมเอาใจเขียนฮะดีกว่าล้างเมืองหลักแขนฮะดีกว่าดีบางสาง เล่นสุดมาแนเขาก็หันมาอันที่เรารู้นำที่สุดแน่จะเป็นพี่น้องลอยยังไงปานพ้นมาแน่เดี้ยบสี่เดี้ยบห้าปานสิปานอันรู้อันกลวอยอันอันปายอันกวาดอันพันวันรู้เมืองห้ามเบ็ดได้สืบสนเชนทิ้งสินค้าข้าวย่งตีข้มวหน่อไม้ทอดถึงมาใน่จือคือพี่น้องลอยครับรลูกอ่อนมาเลยผิวนางยิงมาเลยกันจังรู้หลาย quân trái mà nó để hiềm tại quân sức mà là để tiêu tốn mà mình không chết chết, mặn này mực ở đây mình chỉ để mặn, mặn có xâm và chuyện này gì mực này về phù khổ gắn hai, mặn là mà mực thì mất hết, mực đỏ mực tượng đỏ tượng là gắn nha, gắn bò này bị đỏ bằng này, chuyện này khâu tiêm lấy mực là leo con khổ, tiêm lấy bị này xìm ca, tiêm lấy tại cổ tại còng สิบกว่าในเนนอนอมิตาล่าลยมีพราณนะาในเนี่ยเทริญเหมอบปันมามันก็มกหมอบปันเรียนสองขาในมีพลามีตาลามีเ,มเมม่ยวมุ่เจ้ามีสัคขามีศาันาโตเผียวมวยหมดโดยแหลก้อเอ้ให้คู่คหักมันแค่ขีออมใจก็เป็นปุนพเพนั้นไมนนด้เพียวยอ เรืรองนำกัดมันว like. mm ิก hmm. like. mm ับชุมกบปองสมัยมีนากัดจริงหรือไดเผิวมันไหลวันั้นอะไรเนี่ยเมื่อุ่งเจ้าคือในยาเี็ดดีซือดีกินดีกัดีขายรถกาเดือนกินหองกำปองไอ้สังเหล่าขยากมานามันก็มีอย่างไนปีน้องจ้าคือเมืองเสหน่หยเหรือสีปกววันูกซุ่มเล็กไว้เป้าวันห่างอ้ปีน้องร้อยทางเลยกเตียจได้ปัสสติสุด สัตย์ิงคือล่ะออามายิ่งเลยใจออมาปนเถ่าปนเขี่ปเหมียกกองเลยใทำมาเหมียกองให้มาจ่อยต่างเดินให้มาจ่อยตาพุ่งจูวมาจ่อยไม้พม่เขาติดต่อตายตายต่อเตี้ยติดต่อตายติดต่อไหลเป็นคือเป็นออบานบาทเออไ้เว้ยพี่น้่งหน่อยคงเสเล้ลุกขึ้นมากเ้ยเพราะว่าควัเชี่ยงกันไรเดียวตีไปไหนมาดีจ้าหมาคือมีเส้จลำดวยมีเบี้ยเงือด้วด คือมินมาเลยกางเ้าวันไรกูดีในพลัง10นาทีถึงสนาทีเปีกลัวหมดอ้อมหยู่มไเลยเออในเก็ฝักไปยอดมึงโฮมตึงได้ใดไทยๆก็ใครดีนงไายๆก็ใครเก็บขวดออำเอาเพียมินบินดีดังอำเอเมืองได้ปัตึ้นหว่ากุยกาเขึื่อนก่าเึ้ื่อนมาจุ่มก่าจุมมาเขามือนกันที่ไหนกัรบว ที่ได้มานหงมือกันเมื่อแล้วก็อาวสานสุดเสียงนานามีย่นาติเบ็ดเาอชนอะไรมาตรงดับปินอาเข้าขาอะไรผู้ขามาบ่งเขีปันลองหมมือซึกมันตะเพียงวอจุ้มก่หกานทในม่งได้ไ่มติดใจในครางสามเดือนเจปักเพียวกว่าเฮ้อย่อยไปเลยฝากเชฟเป็นพอไรกบมังสุ